รอบนี้มาแรงเริ่ม สี่ถึงสิบเอ็ด มิถุนายนพายุคู่ขนาน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยที่เริ่มมีสัญญาณของฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในทุกภาค เนื่องจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น อีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้ทั้งในบริเวณทะเลจีนใต้และฝั่งอันดามันซึ่งส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกหนาแน่น โดยจะเริ่มตั้งแต่วันไหนจะไปสิ้นสุดเมื่อใดพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันที่ สาม มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งและมีฝนตกหนักมากในบริเวณภาคใต้ทางด้านทิศตะวันตก ส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณดังกล่าวด้วย แต่เนื่องจากการพัดพาของกระแสลมมีกำลังอ่อนจึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนน้อยกระจายตัวเกิดขึ้นเพียงบางพื้นที่เท่านั้น นอกจากนี้ลักษณะอากาศโดยรวมหลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคกลางด้วย โดยมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส จากปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิ สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำ โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามัน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ สี่ มิถุนายน จะเห็นได้ว่าเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณทะเลอันดามันก่อน ส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้น พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่งผลทำให้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นหย่อมๆด้วย หลังจากนั้นในวันที่ ห้า มิถุนายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นอีกหนึ่งลูกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราเกิดแนวร่องมรสุม หรือร่องฝน ซึ่งทำให้มวลความชื้นเคลื่อนตัวผ่านบริเวณที่ร่องมรสุมพาดผ่าน ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ โดยจะเริ่มส่งผลกระทบตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไป โดยเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่า จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นสลับบางพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงดึก จากนั้นในวันที่ หก มิถุนายน หย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกนี้จะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้น ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดนำความชื้นจากฝั่งอันดามันเข้าสู่แนวร่องมรสุม ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว และมีฝนตกหนักแบบต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่อย่างไรก็ดีในวันที่ หก มิถุนายน พบสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้อาจเป็นตัวแปรผัน ส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะดึงดูดแย่งความชื้นจากบริเวณประเทศไทยไป ซึ่งเราต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่อง จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ พื้นที่ใดมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นขอให้เตรียมตัวกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สอยในยามจำเป็น เนื่องจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้เคยมีการคาดหมายว่าในช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม จะมีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงเหมือนเช่นทุกปีอาจส่งผลทำให้บางพื้นที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งมากยิ่งขึ้น ซึ่งปัจจัยหนึ่งคือปีนี้เป็นปีแห่งเอลนิโญ ความชื้นสะสมค่อนข้างน้อยด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัววางแผนการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นฤดูฝนนี้เอาไว้ด้วย หากมีแนวโน้มลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างไรแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน โดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ